กูเข้าห้องน้ำคนตกใจกูในห้องน้ำอ้าว อ้าว กูเดินเข้าห้องน้ำกำลังจะเข้าห้องเยี่ยวอ้าว กูก็อ้าวอะไรกูก็รีบเดินเข้าห้องน้ำเลยกูไม่รู้อ้าวอะไรอ้าวจะลากกูไปล็อกคอตัวไหนหรือเปล่าไม่รู้อ้าวในห้องน้ำแล้วไปยืนดักกูหน้าห้องน้ำกูเข้าน้ำเสร็จปุ๊บเดินมาอาจารย์อ๋อกูรอดแล้วถ้าใช้คำว่าอาจารย์กูรอด อันนั้นจะไม่อ้าวแล้ว กูรอดจากความอบอ้าวความตึงเครียดในขณะนั้นละ กูสามารถเดินออกมาด้วยความรอดปลอดภัยจากห้องน้ำแอดมินกูก็ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำเวลากูเข้าห้องน้ำทุกวันนี้ก็ต้องมีคนยืนคุมกูเยี่ยวนะทุกวันเนี้ยนะกูไปเยี่ยวเองคนเดียวไม่ได้ต้องมีคนยืนคุมกูเยี่ยวเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรกูบ้างสักพักเดียวคนแรกถ่ายรูปจะเริ่มถ่ายต่อๆกันตามๆมาทุกคนมองมาจากที่ไกลๆเห็นว่ากูกำลังถ่ายรูปอยู่เอาละเริ่มแห่มาต่อคิว แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกอาจารย์หนูเข้าใจแล้วที่อาจารย์บอกหนูเรื่องเยี่ยวที่ปั๊ม ว่าอาจารย์จะไม่ได้เยี่ยวอย่างมีความสุขหนูเข้าใจวันนี้แหละอ๋อหนูเข้าใจแล้ว เข้าใจกูแล้วเนาะ นี่แหละของจริงกูลงไปที่ไหนก็มีแต่คนลุมเข้ามาตอนเนี้ยนะแม้แต่ห้องเยี่ยวก็ขอกูถ่ายรูปได้มิติใหม่มาก ถ่ายรูปได้แม้กระทั่งตอนกูอยู่ในห้องเยี่ยว มึงคิดเอาแล้วกัน คิดเอา นี่กูเดินมาสู่จุดนี้แล้วนะ อีกหน่อยเนี่ยกูอาจจะเทศในห้องเยี่ยวก็ได้นะ กูอาจจะสอนธรรมะในห้องเยี่ยวได้เลยทุกวันเนี่ยนะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นกูว่ามีโอกาสมากด้วยกูจะบอกให้โอกาสเนี่ยกูว่าไม่น่าจะไกลจากความเป็นจริงกูว่ามีโอกาสสูงสุดๆที่จะมีเหตุมีปัจจัยแบบนั้นเกิดขึ้นได้ สูงมากกูบอกเลยโอกาสสูงสุดๆ แต่ไม่ได้ว่านะอาจารย์ไม่ได้รังเกียจไม่ได้รังงอนไม่ได้รำคาญอะไร ไม่ได้ว่าอะไรใครจะถ่ายก็ถ่ายได้ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่ ตามเหตุตามปัจจัยอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆ เล่าให้ฟังว่ามันมีแบบนี้ แล้วกูเนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยนะ อุ้ยกูเห็นรูปตัวเองแล้วกูตกใจ กูดูสลดสังเวชมากเลยกูเห็นรูปตัวเองเมื่อวานนี้เขาใส่รูปตัวเองกูมึงจินตนาการในงานกฐินนะ เขานั่งนับเงินอยู่ตรงนี้ ที่ก็แคบๆมืดๆใช่ไหมมีเสาอยู่ตรงนึงมีโต๊ะวางกั้นแล้วก็มีรูอยู่แค่นี้รูอยู่แค่นี้จริงๆนะมึง แล้วคนก็เดินไปเดินมาพยายามมานั่งมาหากูกูอยู่ตรงนี้ ตอนแรกทนายพัฒน์เนี่ยนั่งปิดรูนี้ไว้กูเนี่ยนั่งถัดจากทนายพัฒน์แล้วคนเนี่ยก็ล้อมกูกูก็นั่งอยู่ในวงล้อม วงล้อมแคบๆที่กูนั่งอยู่นั่งหน้ามืดมองหน้าพระอยู่เงี้ยนะอีคนก้อนนี้ประมาณ 7-8 คนก็นั่งนับเงินกันไปกูนั่งซุกอยู่ตรงเนี้ย ตัวกูชนโต๊ะชิดโต๊ะชิดเสา ทุกคนลายล้อมกูก็นั่งใครเห็นรูปกูนะตอนพระกำลังอวยพรอยู่กูพนมมืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนกำลังและอีกข้างนี้ก็คือนั่งนับเงินไม่สนใจหาสนใจเหวอะไรกำลังนั่งนับเงินอยู่เพราะเดี๋ยวแจ้งยอดกฐินไม่ทันแล้วก็จะมีคนลายล้อมกูในยืนถ่ายรูปข้างๆเนี่ยเต็มไปหมดแล้วกูก็อยู่ในท่ามกลางฝูงชนอย่างเงี้ยแล้วกูก็นั่งรับพรพระก็ให้พรกูไปมองหน้ากูมากูก็นั่งอยู่ในท่ามกลางฝูงชนโดนล้อมไว้ อีฝั่งนี้ก็องค์เข้า ผีสางนางไม้ที่ไหนไม่รู้นั่งเขย่าอย่างเงี้ย นั่งเขย่าอยู่อย่างเงี้ยมาขอความช่วยเหลือกูตอนแรกทนายพัฒน์นั่งอยู่ละสั่นกูสงสารทนายพัฒน์ทนายพัฒน์หลบมาเดี๋ยวกูรับหน้าเอง กูรับหน้าเองกูเนี่ยไม่ต้องเอ่ยถึงกระโถนเลยนะลูกศิษย์กูอาจารย์กระโถนค่ะอาจารย์กระโถนครับจะให้กูเอากระโถนตีกระบาลเขา มึงดูแต่ละคนแต่ละคนยุยงส่งเสริมมาสุดนั่งองค์ลงอยู่ข้างกู มึงดูแต่ละอย่างที่กูต้องเจอเนี่ยกูไปกูเจออะไรเนี่ย โอ้ยสุดยอดมากแต่ละอย่าง ที่กูต้องเผชิญ โอ้ยตาย มึงดูเอามึงดูเอานั่นน่ะ มึงดูเอาแล้วกันโดนล้อมไปหมดแล้วกูลุกไปไหนไม่ได้เลยกูเนี่ยแทบจะขาดอากาศหายใจคนมาลุมมามุง แล้วกูลุกไปตรงอื่นก็ไม่ได้เพราะอะไรถ้ากูลุกกูสักกูเสร็จ ถ้ากูลุกไปจุดหนึ่งย้ายไปจุดหนึ่งคนจะแห่กันเข้ามาไม่ต้องทำอะไร ยุติการกระทำทุกอย่างกูเลยต้องนั่งซุกอยู่ตรงนั้นน่ะ หลบภัย กูหลบของจริง มึงดูเอาละกันยิ่งคนเยอะเท่าไหร่กูต้องหนีมากเท่านั้นน่ะ ไม่ใช่กูไม่อยากเจอนะแต่ถ้ากูไปเชิญหน้าปุ๊บเนี่ยอย่างวันนั้นน่ะกูไปบรรยายที่ไหนมาอบตอบจอะไรอ่ะ กูเดินลงมาปุ๊บคนมันลุมเข้ามา จะมาถ่ายรูปกับกูดันตัวกูกูแทบจะหงายท้องลงเวทีน่ะ ดันจะขอเซลฟี่อีนี่ก็จะเซลฟี่นั่นก็จะเซลฟี่ มึงอยากจะเซลฟี่อย่างเดียวแต่ไม่สนใจกูเลยว่ากูเนี่ยจะโดนกระแทกแดกดันขนาดไหน โอ้ยตายไม่ได้แหกหูแหกตาอยู่เลยแต่ละคนแต่ละคนอยากจะถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ไม่สนใจกูเลยว่ากูจะเป็นยังไงกูจะเป็นจะตายยังไงไม่สนใจขอให้กูได้ถ่ายรูปไว้อย่างเดียว มันน่านะ มันน่าตีกระบาลเหลือเกิน ตอนแรกนะเอารถตู้มากูบอกจะลง รถตู้เข้ามาในวัดกูบอกให้ลงตรงเนี้ยคนมันเริ่มอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะเดินเข้าไป เขาจะได้เห็นกูเขามาดูกูเขาอยากเห็นกูกันทำกูเป็นลิงแสมเลยทำกูเป็นหมูเด้งเลยมาต่อคิวลุมล้อมเข้ามายืนดูหมูเด้งรอดูหมูเด้งอย่างเงี้ยนะ กูก็ว่าเดี๋ยวกูจะทำตัวเป็นหมูเด้งหน่อยเดี๋ยวกูจะเดินตั้งแต่ปลายแถวมาเลยตอนที่มีคนแล้วกูจะลงเอารถตู้ส่งกูตรงนี้แล้วกูจะเดินเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงที่นั่ง อีผู้ลูกศิษย์กูอย่าจ้าอย่าไม่ต้องลงขับไปเลยขับไปเลยไม่ต้องลงไปลงตรงนู้นเลย ไปลงตรงหน้าที่นั่งเลยไปลงตรงแท่นเลย กูก็บอกกูจะลงตรงนี้ให้กูลงไม่ต้องอาจารย์คนมันเยอะแยะเดี๋ยวโดนลุมดูสิหน้ามือแต่ละมือมันลงนู่น สรุปกูไม่ได้ลงนู่นกูลงที่นั่งเดินเสร็จปุ๊บกูแจกของเลย แต่กูเข้าใจอะนะถ้ากูลงตัวนั้นกูก็โดนลุมอะมันคงกันกูไม่ได้อะจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นห่วงกูเท่าไหร่หรอกแต่มันเป็นห่วงพวกมันเนี่ยมันเป็นห่วงตัวเองกลัวมันจะกันไม่อยู่ กลัวจะกันไม่อยู่ ตอนกูเดินเก็บเงินคนเดินเข้าเต็นท์แต่ละเต็นท์แต่ละเต็นท์นะ อีกคนนึงก็ถือร่มคันยาวๆอย่างเงี้ยหัวเกาะอันหนึ่งท้ายเกาะอันหนึ่งอีฝั่งนี้ก็ถือร่มหัวเกาะอันหนึ่งหัวท้ายเกาะอันหนึ่งถือกันเป็นขบวนรักษากูอย่างเงี้ยเหมือนแบกเสลี่ยงอะแต่ไม่ได้แบกเสลี่ยงนะถือร่มกันคนไม่เข้ามาใกล้กูเกิน ตำรวจเดินนำหน้ากูสองคน หน้าหลังใครไม่รู้ใครเป็นใครลุมล้อมกูไปหมดคอยกันไว้ถ้าไม่มีพวกแอดมินนะกูตายกูโดนลุมตายกูไม่ได้ไปไหน จับมือกูยื้อยุดฉุดกระชากกูให้กูอยู่ต่อไม่ต้องไปอ้าวไม่ต้องไปแล้วอีกคนที่รอกูอยู่ตรงนู้นกูจะอยู่ยังไงกูจะไปยังไงกันล่ะ ดีนะเมื่อวานได้ตำรวจ มาเดินนำให้มาเดินคอยกันคนให้ แล้วก็มีแอดมินคอยช่วยเหลือในการกันข้างๆคอยดันข้างหน้าข้างหลังไม่ให้คน ไม่ว่าเมื่อวานกูตาย ในปีเดียวมา ได้ปีเดียวมาคบผู้หญิง4 คน อาจารย์ว่าผู้ชายแบบนั้นเป็นยังไงคะโอ้ย4 คนยังน้อยกูคบปีเดียวเนี่ยกูคบไป40-50 คนนู่น แล้วมึงว่ากูจะเป็นคนยังไงอะ ปีหนึ่งคบผู้หญิงแค่4กูนี่ปีหนึ่งคบ40-50จะต้องเป็นคนยังไงเนี่ยกูไม่เข้าใจแค่4เด็กๆ4 คนเนี่ยแค่มันบอกมึงไอ้ที่มันไม่บอกมึงเนี่ยอีกเยอะ จะต้องเป็นยังไงกูไม่เข้าใจมันก็เป็นเรื่องปกติคบคบเลิกเลิกมันก็เป็นธรรมดามันจะเป็นอะไรล่ะ มันจะมีปัญหาอะไร จริงไหมที่เขาห้ามวางหิ้งพระสูงเกินเอื้อม หรือข้ามมุมจะส่งผลไม่ดีไม่จริงอะนะมึงจะวางตรงไหนก็วางไปเถอะมันไม่มีผลกับการใช้ชีวิตของมึงอะนะแค่มึงมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าคือจบ 40-50 คนโม้หรือเปล่าอาจารย์โอ้ยกูไม่โม้หรอกกูจะโม้อะไร กูจะโม้เพื่ออะไรกูคบจริงนี่แหละ ทำไมล่ะ อาทิตย์หนึ่งเลิกทำไม่ได้เหรอ ก็กูไม่ได้จริงจังอ่ะคบแล้วมันไม่ใช่กูก็เลิกไงกูหาใหม่สิ มึงไม่เป็นเหรอ มึงไม่เป็นหรือมึงไม่นับกูถามแค่นี้หรือมึงนับไม่ได้เพราะมันเยอะเกินไปกว่าที่จะนับไหว มึงอาจจะสัมสอนกว่ากูก็ได้นะกูอาจจะสัมสอนระดับหนึ่งมึงอาจจะสัมสอนระดับ มากกว่าระดับนี้ก็ได้คำถามคือกูนับไงคำถามคือมึงไม่กล้านับไงเพราะอาจจะเยอะกว่ากูก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ เรื่องมาก กูต้องมาจับไมค์ใส่ขนมิ้งอีกเนี่ย มิ้งกันลม กูว่านะเอาจริงๆนะกูซื้อแบบธรรมดาดีแล้ว กูว่าธรรมดาโบย่าที่เป็นไมค์เดิมที่กูเคยใช้อ่ะ กูว่าดีสุดแล้วจริงๆอันอื่นเนี่ยกูว่าไม่ได้เรื่องอ่ะ มันหานู่นปัญหานี่อะไรก็ไม่รู้ ที่กูใช้มาเป็นปีๆไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นอ่ะ มีแต่ปัญหาแค่ว่ามันพังแค่นั้นเอง กว่าจะได้มาไลฟ์สดแต่ละวันเนี่ยมึงดูเอาเนี่ยกูต้องเผชิญอะไรกับ อะไรอะไรแต่สารพัดสารพัดกูต้องมาเผชิญกับไมค์ กูต้องมาเผชิญกับคำถามปัญญาอ่อน กูต้องมาเผชิญกับพวกมึงเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ย มึงดูกูแล้วกันว่าวันหนึ่งกูจะต้องรับความเหนื่อยยากลำบากเข็ญใจขนาดไหน ความรู้สึกเหมือนติดหอยแมลงภู่อยู่ที่หน้าอกอะนะ ขาวๆเนี่ยมึงดูเนี่ย หอยแมลงภู่ ชัดแล้วใช่ไหม ชัดแล้วนะ รอบนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะมึงจะเรื่องเยอะกับกูอีกไหม อีนางตัวดีทั้งหลายเนี่ย ได้หรือยัง แจ้งยอดกฐิน อะไรเป็นอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เนี่ย กูดูสิเขาให้มากูก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไร นี่คือ อะไรอ่ะ เมื่อวานอาจารย์ไปทอดกฐินวัดพุขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ไม่อยู่2 วันเพราะว่าไปทอดกฐินมา เมื่อวานเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องจะบอกหลายเรื่อง แอดมินหมีสรุปว่าเคลียร์งานทุกอย่างจบราบรื่นเรียบร้อยดีไหมแจ้งอาจารย์หน่อยอาจารย์จะได้ประกาศเวลาถูกที่จะไปรับรางวัล อยู่เปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าคุยกับ เป่าจินจงอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่เปล่าไม่รู้ พอดีคุณอะไรน่ะคุณผู้หญิงที่เขาอยู่เป่าจินจงที่เขาเป็นเจ้าของอ่ะชื่ออะไรว่าจำชื่อไม่ได้ พอดีวันนี้ แอดมินอาจารย์เขาเอารถไปทำ คุณผู้หญิงที่เป่าจินจงอ่ะทำไมอาจารย์จำชื่อเขาไม่ได้ทีของเนี่ย คุณนุชคุณนุช เขาจะจัดการไอ้นี่ให้อาจารย์ปิยนุชใช่คุณปิยนุชเป่าจินจงเขาจะทำข้างหลังรถให้อาจารย์รถแอดมินอาจารย์เนี่ย ทำเป็นรถ แล้วก็ ทำเป็นฉากเพื่อให้อาจารย์ไลฟ์สดในรถได้แล้วก็ติดขาตั้งกล้อง อย่างเงี้ยนะ แหมถ้ากูมีฮุนไดคงจะดีเนาะแล้วอีรถตู้อย่างเงี้ยเอาผาดอย่างเงี้ยฮุนไดอย่างเงี้ยถ้ากูมีกูจะดีมากเลย มีคันละแบบ 2-3 หมื่นขายไหมกูจะซื้อมากูจะได้เอารถอีฮุนไดเนี่ยไปติดตั้ง มีไหมใครขายกูสักคันละ 2-3 หมื่นมีป่ะกูจะซื้อ ถ้าเป็นรถตู้เลยนะมันนั่งสะดวกมากแล้วเวลาทำฉากมันจะกว้างไปหมดมันจะสะดวก เอาไหมล่ะ บริจาคกูไหมล่ะคันละ 20,000กูซื้อคันละ 30,000ซาเล้งหัวกูปิวนะเดี๋ยวผมกูเสียทรงกูนั่งซาเล้งไม่ได้ ถ้ากูนั่งซาเล้งนี่ผมกูปิวเลยนะสยายสวยเก๋นะกูบอกให้ กระพือนะผมกูเนี่ย อ๋อได้ทั้งหมดทั้ง3งานใช่ไหมโอเคตามนั้น ผมกูกระพือเซ็ตไปดีๆเสียทรงหมด อ่ะ ประกาศยอดกฐินเนี่ยประกาศไว้วันที่เมื่อวานนี้แล้ว และกูเห็นอีนางตัวดีหลายคนนะเอากูไปด่านะ ว่ากูบริจาคให้วัด 60,000 เอ้ยว่ากูบริจาคให้วัดแค่6 ล้าน เศษที่เหลืออีก500,000 กว่าบาทไปไหน การที่มึงใช้ชีวิตบนโลกนี้เนี่ยมันไม่เข้าหัวกระบาลมึงเลยเหรอ คำว่าฉลาดเนี่ยไม่เกิดขึ้นในสมองมึงเลยใช่ไหม ฮะ มึงไม่เข้าใจยอดถวายกับยอดหลังถวายเหรอ ตอนกูถวายกูถวายป้ายเพื่อถ่ายรูปเพราะกูเตรียมจากกรุงเทพ ตอนแรกป้ายเนี่ยกูสั่งทำแค่5 ล้าน ยอดเดิมทีเนี่ยมา4 ล้าน ยอดตะหลังมาเนี่ยกูมาถึงที่วัดแล้วตอนวันเสาร์แล้วกูรู้สึกว่ายอดมันเพิ่มกูก็เลยประเมินว่าน่าจะได้สัก5 ล้าน กูก็เลยสั่งทำป้ายใหม่อีกใบหนึ่งเป็น5 ล้าน แล้วตะหลังมาถึงที่พุคขมิ้นแล้ว ปรากฏกูพูดไลฟ์สดมันขึ้นอีก กูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเปลี่ยนเป็น6 ล้าน แล้วเงินสดในงาน มึงฟังดีๆนะ เงินยอดพุ่มกฐินที่เขาจัดแต่งเป็นพุ่งมาพุ่งนาวนกยูง พุ่มลิงกังพุ่งหมา เขย่าทุ่งอะไรก็แล้วแต่พุ่งตะกวดแหวกแหนสารพัดพุ่มที่เขาเตรียมมาเนี่ย แล้วเขาเอามาจัดเป็นตีระแนงยาวๆเสียบเงินเสียบทองกันมาเนี่ย เขาเรียกว่ายอดพุ่ม ยอดพุ่มที่คนเอามาร่วมกันเนี่ยเมื่อวานนี้กฐินเนี่ย 239,375 บาท เนี่ยยอดกฐิน เฉพาะพุ่มอย่างเดียวเป็นเงินสดแบงค์เนี่ยแบงค์20แบงค์100แบงค์พันแบงค์500ที่เขาเสียบกันมาจากบ้านละมาติด อีก มาติดที่วัด เนี่ยมันมีทั้งชาวบ้านเอามาแล้วลูกศิษย์กูติดกันเองก็มีรวมกันแล้วเนี่ยได้ 239,375 บาท ยอดที่สอง เนี่ยกูเดินหาลูกศิษย์กูเดินในงานเนี่ยและเขากูตอนแรกกูจะเดินให้เขาเห็นกูเฉยๆเขาถ่ายรูปเพราะกูสงสารหลายคนมองไม่เห็นกู กูก็เลยเดินปรากฏเดินเขาก็เลยส่งเงินให้กู เขาอยากจะร่วมบุญผ่านมือกู กูก็เลยหยิบแล้วก็ใส่เมื่อวานทนายพัฒน์เนี่ยมาเดินถือขันให้ กูหยิบเงินเอาเงินใส่ขันทนายพัฒน์เมื่อวานทนายพัฒน์น่ารักมากเลยเดินตาม ช่วยในการ เรี่ยไรเงินเมื่อวานนี้ช่วยหยิบเงินให้ เมื่อวานเนี่ยเฉพาะกูเดินรอบเดียวเนี่ยเดินรอบเดียวนะ คนเนี่ยลุมแห่แหนเข้ามากูเดินรอบเดียวได้ 195,692 บาท เดินรอบเดียว 195,692 บาท นี่รอบเดียวนะ กูเดินรับเงิน ยอดที่สามเป็นยอดในบัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารที่กูเปิดรับมาตลอดเวลาเนี่ยเปิดรับมาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย จนวันกฐินเมื่อวานยอดนะเมื่อวานนะ เงินในบัญชีธนาคาร 6,147,886 บาท 29 สตางค์ และคนถามกูว่า29ตังค์มาจากไหนเคยเห็นแต่25สตางค์ เคยเห็นแต่50สตางค์ก็มึงมันโง่ มึงเข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตเหรอ มึงเข้าไม่ถึงระบบ mobile banking เหรอ เศษสตางค์มึงจะโอนเท่าไหร่ก็ได้ มึงเข้าใจที่มาที่ไปของเศษสตางค์หรือยังมันมาจาก mobile banking 29 สตางค์เข้าใจยัง โง่แต่อวดฉลาดตั้งคำถาม ดังนั้นมัน จึงรวมเงินทั้งหมดเนี่ย เป็นเงิน แบ่งเป็นเงินสดที่วัด เงินสดที่วัดกูจะเก็บกลับมาบ้านได้ยังไงคนนั่งกันเมื่อวานมึงรู้ไหมเกือบ 5,000 คน มางานกฐินเมื่อวานเกือบ 5,000 คน กูว่าเผลอๆแตะ 5,000 ด้วยซ้ำแต่กูไม่ได้นับเป็นตัวเป็นตนจริงๆ เพราะเขาเตรียมไว้ให้เนี่ยมันประมาณ 3,500 ที่นั่งแต่มันไม่พอนั่งเลยมันแตกเมื่อวานนี้วัดแตกเลย เงินสดอย่างเดียวเนี่ย 435,067 บาท นี่คือเงินสดที่วัดนะเงินสดที่กูเดินที่เขาตั้งพุ่มมาที่เขาบริจาคเงินสดอย่างเดียว 435,067 บาท นี่คือเงินสด เงินสดเนี่ยมันไม่มีเศษสตางค์มึงเห็นไหมแหกหูฟังหน่อยมันไม่มีเศษสตางค์ เนี่ยเงินสด แต่เงินในบัญชีธนาคารมันมีเศษสตางค์ ดังนั้นเมื่อวานรวมเงินกฐิน ว่าผู้ขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ทั้งหมดเมื่อวานสุทธิถวายเข้าวัดทั้งหมด เงินสดเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยกูเป็นคนโอน ส่วนเงินสดเนี่ยวัดก็เก็บไปเลยเพราะนับเท่าไหร่ก็ถวายวัดเท่านั้น ดังนั้นยอดกฐินเมื่อวานจึงรวมทั้งหมดสุทธิ 6,582,953 บาท29 สตางค์ เนี่ยเศษสตางค์มันมาจากบัญชีธนาคาร กูไม่อยากจะใช้คำด่าเลยจริงๆนะกูไม่อยาก ด่าว่าไอ้ควายอะนะ ไม่อยากด่าเลยคำว่าไอ้ควายกูไม่ได้ด่านะกูแค่บอกว่ากูไม่อยากด่าคำว่าไอ้ควายยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้ากูจะด่ากูจะด่าคำนี้แต่กูไม่ด่า ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่ายังไม่ได้ด่านะ และลงคลิปขอโทษกูซะด้วยนะอีคนที่เอาคลิปกูไปด่า เงินได้6,500,000 กว่าบาทแล้วทำไมในป้ายมีแค่6,500,000 กว่าบาทเก็บเข้าตัวเองเหรอ กูถวายวัดทั้งหมด6,580,000กูถวายเข้าวัดทั้งหมดทุกสตางค์ทุกบาททุกสตางค์มึงดูนะแม้แต่29 สตางค์กูยังพูดเลย ขอโทษกูด้วยนะ ด่ากูหน้าหงายหน้าแหกไปแล้วบ้างนะ คิดว่ากูเก็บเงินหักค่าใช้จ่าย กูพูดกูประกาศแล้วว่าเงินกฐินทุกบาททุกสตางค์จะ ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รถบัส19คัน กูจ่ายด้วยเงินกองกลาง เงินที่กูไปตากแดดตากน้ำตากแดดตากฝนออกบรรยายธรรมกูได้มาเกือบ300,000กว่าบาท กูได้มาแล้วนะกูเอาเงินมาจ่ายค่ารถบัสค่าข้าวค่าขนมค่าน้ำให้คนเดินทางด้วยรถบัส19คัน900คน กูไม่ได้เอาจากกฐินแม้แต่แดงเดียว จากคนร่วมกันบริจาคช่วยกันในการจ่ายค่ากองกลางเข้ามาและมีคนบางคนร่วมในการบริจาครถบัส ก็มี รถบัสที่กูจ่ายทั้งหมด16คัน ด้วยเงินกองกลาง อีก3 16 17 18 19 16 17ไม่ใช่สิจ่ายหมดเลยสิ มีเขาเนี่ยสละรถบัสมา1คัน และมีคนร่วมบริจาครถบัสด้วยเงิน 50,000 บาทอีก1คันแต่ที่เหลือเนี่ยปัดเข้ากองกลาง นี่คือทั้งหมด ดังนั้นเงินกฐินทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เงินทุกบาท 6,582,953 บาท 29 สตางค์ถวายวัดทั้งหมด แบ่งออกเป็นเงินสด 435,067 บาทถวายหน้าวัด และแบ่งเป็นเงินในบัญชีธนาคารที่โอนเข้าวัดต่างหาก 6,147,886 บาท 29 สตางค์ นี่คือเงินในบัญชีธนาคาร กลุ่มคนตื่นธรรมเราตั้งกองกฐินไปเอาเงินไปถึง6,100,000 กว่าบาท นี่คือเงินกฐินนะ ที่กลุ่มคนตื่นธรรมเราเอาไปถวายวัดแต่เงินสดที่วัดรวบรวมได้ 435,067 บาท 6,500,000 กว่าบาท กลุ่มเรากลุ่มคนตื่นธรรมมึงดูสุดยอดขนาดไหน มึงว่ากลุ่มคนตื่นธรรมที่มีคนด่าว่าด่าทอต่อว่าตลอดเวลาว่ามารศาสนา ด่าทอต่อว่ากลุ่มเราตลอดว่าทำลายวัดวาอารามทำลายพุทธศาสนา ไม่สนับสนุนส่งเสริมพระภิกษุไม่สนับสนุนส่งเสริมวัดวาอาราม มึงดูกูเอาเงินไปถวายวัดเท่าไหร่6.5 ล้าน แต่บอกกูไม่สนับสนุนส่งเสริมวัด กูทำลายต่อพระศาสนามึงดูก็เอาเงินไปถวายศาสนา6 ล้านกว่า6.5 ล้าน นี่กูเป็นฆราวาสนะกูไม่ได้เป็นพระนะ มึงดูเอาว่ากูยังทำได้ขนาดนี้ นี่กูไม่ได้โอ้ไม่ได้อวดแต่กูเอาความเป็นจริงตีแสกหน้าอีพวกที่มันด่า กูเอาสัจจะความจริงกูเอาความจริงกูเอาผลงานของการกระทำกูเอาผลงาน ออกมาตีหน้าอีคนที่ดีแต่ปากดีแต่พูด ดีแต่นั่งเห่าวอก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 ด่าชาวบ้านตำหนิตีติงชาวบ้านว่าทำลายศาสนาอย่างนั้นสอนผิดอย่างนี้ทำลายพระศาสนา กูเอาผลงานตีกลางกระบาลตีเข้าสันหน้าผากมาเลย ว่ากูทำได้จริงกูไม่ใช่นั่งเห่าวอกวอกวอกไปวันหนึ่ง นั่ง ด่าทอต่อว่าชาวบ้านนั่งนินทาชาวบ้านกูลุกขึ้นทำมึงดีแต่นั่งด่าอยู่ในโซเชียลกูลุกขึ้นทำกูทำจริง กูทำได้ กูทำแล้วด้วย ดูไว้ซะเป็นตัวแบบตัวอย่าง เลิกเห่าเลิกหอนเลิกด่าออกมาทำหน้าที่กันซะช่วยในการรักษาพระศาสนา มึงเที่ยวด่าทอต่อว่าละลานชาวบ้าน ว่าคนนั้นทำลายศาสนาอย่างนี้ไม่สนับสนุนส่งเสริมศาสนาอย่างนั้นอย่างนี้มึงส่งเสริมยังไง มึงช่วยเหลือวัดวาอารามยังไง มึงช่วยเหลือสังคมยังไงบอกให้กูดูหน่อยทำให้กูดูหน่อยเอาหลักฐานเป็นประจักษ์พยานมาโชว์ให้กูดูหน่อย